เอาละครับผมในที่สุดนะครับ patch note ประจำเดือนสิงหาคมของ Ragnarok Origin Global เนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการพูดถึง patch note ตัวนี้แล้วก็มาดูกันว่าเปรียบเทียบกับพวกเซิร์ฟไต้หวันอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นการ สปอยเล็กๆน้อยๆด้วย เพื่อเป็นการวางแผนสำหรับเดือนนี้นะครับผมว่าเฮ้ยใครจะเล่นกิจกรรมไหนหรือว่าเก็บแมวหรืออะไรไว้กิจกรรมไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มพูดกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับ รบกวนนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง junqko ด้วยนะครับ โอเคฮะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ วันที่ สอง สิงหาคมเนี่ยก็จะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับหกโมงถึงแปดโมงเช้านั่นเองนะครับ เป็นเวลา สอง ชั่วโมงด้วยกันนะ แต่ปกติจะชอบเปิดก่อนนะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเข้ามาเช็คกันเองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ข้อแรกเลย ข้อแรกใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการผูกข้อมูลบัญชีนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะถ้าเลเวลเกิน สี่สิบ แล้วเนี่ยสามารถเอาเบอร์หรืออีเมลเนี่ยมาผูกกับตัว ไอ ดี เราได้นะครับ เมื่อผูกเสร็จแล้วเนี่ยของรางวัลที่จะได้เนี่ยก็จะมีเป็นตัวนี้เป็น Early Bird Gift นะครับ จะต้องทำในช่วง สามถึงสิบ สิงหาคมนะครับ เมื่อทำแล้วนะฮะคุณก็จะได้รับเหรียญเบอร์รี่ ห้าสิบ ได้ Faceware แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็น Faceware อะไรนะ แล้วก็ไอเทมสนับสนุน I Love อาร์ โอ ได้อีกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะถูกส่งภายใน ห้า วันทำการนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาเป็นต้นไปนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ได้จากการผูกบัญชีนะครับ โอเค มาถึงข้อสองนะครับ ข้อสองเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นธีมของเดือนสิงหาคมเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นภาพอยู่ด้านบนนี้ที่แอบคล้ายๆกับโปเกมอนอยู่นะฮะ ก็คือ Ultimate Crash นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกิจกรรมที่คล้ายกับกิจกรรมเค้กข้าวนะครับของตัวเซิร์ฟไต้หวันนะ ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมเค้กข้าวหรือกิจกรรมแห่เรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่าผมเข้าใจระบบกิจกรรมของเขาอยู่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับผม อ่ะ ข้อสองเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นข้อย่อยอีกนะครับ ข้อย่อยอันแรกเนี่ยก็จะเป็น Login Reward นะครับผม ในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยสามสิงหาถึง สิบสาม สิงหาเนี่ย คือแค่เราล็อกอินเนี่ย เราจะได้ตั๋วนะครับที่ชื่อว่า Egg Balancing Ticket นะครับสองใบทุกวันนะครับ ถ้าเราล็อกอินเจ็ดวันก็จะได้ สิบสี่ใบนะครับ แต่ถ้าเราเติมเงินนะครับผม อ่า เติมเงินเพิ่มปุ๊บเนี่ย เราล็อกอินเจ็ดวันเนี่ยเราจะได้ สามสิบห้า ใบนะครับ เราก็ได้อีเดนอีก สิบสี่ นั่นเองนะ อันนี้คือข้อแรก เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าไอ้ Egg Balancing Ticket เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อ่ะ โอเค มาต่อที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองย่อยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Angelic วี เอส Piggy อ่ะไม่ใช่ Angelic Piggy วี เอส Demonic Eggy นั่นเองนะครับ Angelic Piggy ก็คือเจ้าไก่เนี่ยฮะ เห็นไก่ตัวนี้ไหมอ่า แล้วก็ Demonic Eggy ก็คือไข่สีม่วงที่เหมือน Deviling ตัวนี้นะฮะ อ่า ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะดำเนินไปด้วยกันประมาณ สอง สัปดาห์เนาะ อ่า ครึ่งเดือนนะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมจะมีให้เราล่า เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น เอ็ม วี พี ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า Angelic Piggy แล้วก็ Demonic Eggy ครับ แล้วก็มี mini boss นะครับ เป็น Heroic Piggy นะฮะ แล้วก็จะมี monster อีก สอง ตัวนะครับ เป็น Spoon Eggy กับ Fork Eggy นะครับผมเป็นช้อนกับส้อมนะครับ แล้วก็จะได้รับไอเทมนะเป็น Ancient Token Heroic Token แล้วก็ Malefic Token นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มค่า Popularity ให้กับทีมของคุณได้อีกด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้อ่านมาเนี่ยทุกคนอาจจะงงนะครับผมว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรยังไงบ้างทำไมแบบเอ้ยถ้าตีแล้วจะไม่มีค่า เอ็กซ์ พี แต่จะได้รับเป็น Eden Coin นะอ่าแนะนำให้ฟาร์มในช่วงเวลาที่ค่า Stamina หมดแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า เอ็ม วี พี card mini card ในกิจกรรมไม่สามารถย่อยและขายได้ ซึ่งสามารถใช้เก็บสะสมได้เท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอ่านแล้วอาจจะแบบเฮ้ยไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยจะมีมอนใหม่เหรอจะมีอะไรใหม่เหรอใช่ครับมันจะมีมอนใหม่นั่นเองนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมเป็นตัวภาพตัวนี้ละกันนะฮะอ่าภาพตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นภาพของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยคือเริ่มอีเวนต์มาเนี่ยเขาจะให้เราเลือกฝั่งครับว่าเราจะอยู่ฝั่งไก่หรือเราจะอยู่ฝั่งไข่อ่าทีนี้เนี่ย พอเลือกแล้วเนี่ยคนที่อยู่ฝั่งไก่หรือคนที่อยู่ฝั่งไข่เนี่ยเขาก็จะต้องไปล่าบอสไปล่า mini boss ที่เป็นเป็นบอสและ mini boss ของอีเวนต์แล้วก็ monster ของอีเวนต์อ่าล่าเพื่ออะไรครับล่าแล้วมันจะได้ของพวกนี้เห็นไหมตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่อ่าของพวกนี้เนี่ยคือให้เราเอามาบริจาคครับบริจาคเพื่ออะไรครับบริจาคเพื่อให้แต้มของฝ่ายเราเนี่ยมากขึ้นข้างบนทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีการ versus กันอยู่นะครับสองฝ่ายนะครับอ่าถ้าฝ่ายเราเนี่ยได้คะแนนมากกว่านะสมมุติว่าผมเลือกฝั่งไก่อ่าผมแบบบริจาคฝั่งไก่รัวๆรัวๆเลยถ้าฝั่งไก่ชนะผมก็จะได้ของรางวัลเยอะแต่ถ้าฝั่งไก่แพ้เนี่ยผมก็จะได้ของรางวัลน้อยแบบนี้ฮะคือเราก็จะต้องเลือกฝั่งให้ดีนั่นเองนะครับซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมี monster ที่เป็นแบบตัวตัวใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างเช่นนี่ฮะบอสนะครับอาจจะมีบอส เอ็ม วี พี นะครับที่มีการ drop การ์ดตีขนาดเล็กอ่าแล้วก็มีบอส เอ็ม วี พี อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการอ่า รี เอส พี อะไรแบบนี้ครับผมอ่าซึ่งอันนี้ก็ความสามารถผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันไหมนะเซิร์ฟ global ก็อาจจะขอยังไม่ลงลึกมากในความสามารถละกันนะแต่ว่าตัวละครบอสเนี่ยของตัวเซิร์ฟไต้หวันกับตัวเซิร์ฟ global เนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนนะเพราะว่าของเซิร์ฟ global เนี่ยตัวบอสสองตัวเนี้ยตัวหนึ่งมันจะเป็นไก่ตัวหนึ่งมันจะเป็นไข่เนาะแต่ว่าอันนี้ของไต้หวันมันจะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งแทนนะครับแล้วก็จะมี mini boss ด้วยนะครับให้เรามาล่าเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะมีของต่างๆเนี่ย drop เยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้เช็คในเซิร์ฟ global กันอีกทีนึงว่าของ drop จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอตัวบอสตัวนี้นะครับโควต้าเนี่ยก็จะไม่ได้นับรวมกับโควต้าการตีบอสปกติของเราครับมันจะมีโควต้าแยกออกมาให้ครับอย่างเนี้ยเห็นไหม เอ็ม วี พี สองตัวเนี่ยก็จะมีโควต้าให้อย่างละสามครั้งเป็นรางวัลเข้าร่วมสามครั้งรางวัล team reward สามครั้งนะฮะอ่าแล้วก็เกิดทุกหนึ่งชั่วโมงด้วยแล้วก็ mini boss เนี่ยจะได้ห้าครั้งต่อวันนั่นเองนะครับส่วน monster เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้กี่ครั้งนะเดี๋ยวเช็คใน global อีกทีหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็จะมี monster แบบนี้นะ monster ก็จะเป็น monster level แบบ เลเวลน้อยๆครับ เป็นเลเวล ยี่สิบห้า แบบนี้ แล้วก็มีการ์ด drop ด้วย ซึ่งการ์ดเป็นการ์ดหัวที่เพิ่ม PVE PVP นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็น PVE PVP แค่ตัวหนึ่งเป็น damage ตัวหนึ่งเป็น reduct นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่หน้าตาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน หน้าตามันจะเป็นไก่เป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยแหละ เป็นช้อนเป็นส้อมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แค่เหมือนกับเอาของไต้หวันมาดัดแปลงนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เรียบร้อยนะสำหรับตรงนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแบบการ์ดพิเศษของอีเวนต์นี้ด้วยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับข้อ สาม ย่อยนะ ยังอยู่ในข้อ สาม ย่อยนะครับ วันที่สามนะถึงวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะมีกิจกรรม Egg Chase ครับผมอ่ะสำหรับ Egg Chase คืออะไรครับ มันจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับ เอ็ก โอ ฮะ เออ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูแล้วกันนะ อ่ะมันจะเป็นกิจกรรมแบบนี้ฮะ อ่ะก็คือให้เราเนี่ย วางตัวนะฮะ วางให้แบบว่าเรียงกันเป็น เอ็ก โอ อ่ะ ถ้าเกิดวางทั้งแถวได้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีข้าวปั้นหรือว่าไข่ให้เราเนี่ยประมาณ สาม แบบนะครับ ก็จะมีแบบเล็กแบบกลางแบบใหญ่ อ่า ถ้าเราวางแบบเล็กปุ๊บเนี่ยเขาสามารถเอาแบบกลางหรือแบบใหญ่เนี่ยมาวางทับเราได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความสนุกตรงที่ว่าอันนี้มันจะเป็นการสู้กันแบบ real time หนึ่งหนึ่งนะครับผม อ่า เนี่ยลองอ่านตัวเงื่อนไขก็ได้นะครับ เนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะมี Egg Shell ขนาดใหญ่ สอง อัน ขนาดกลาง สาม อันนะครับ แล้วก็ขนาดเล็ก สาม อันนะครับ แล้วก็แข่งกลยุทธ์กันครับว่าใครแบบเอ้ยเทคนิคชั้นเชิงจะดีกว่ากันนะฮะ เนี่ยก็จะวางแข่งกันแบบนี้นะครับ ใครที่เรียงได้สามเรียงแบบ สาม ตัวได้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นมินิเกมที่เออน่าจะสนุกดีนะครับ ผมเห็นคนไต้หวันเล่นกันก็สนุกดีนะครับผมอ่ะโอเคครับ ต่อไปนะครับ อันนี้แหละฮะข้อที่ สี่ ย่อยนะครับ คือกิจกรรม Egg Balancing ครับ กิจกรรมนี้ก็มาวันที่ สาม เหมือนกันครับอ่ะจากข้อแรกที่บอกว่าเวลาเราล็อกอินเนี่ยเราจะได้ Egg Balancing Ticket ใช่ไหมเราจะมาใช้ในข้อ สี่ ย่อยเนี่ยแหละฮะมันจะเป็นกิจกรรมนะครับผมที่ให้เราเนี่ยเอ่อเอาไข่เนี่ยมาแบบมาเราต้องตั้งไข่ให้ได้อะเออเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูแล้วกันนะว่าภาพเนี่ยเป็นยังไง อ่าภาพเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าซึ่งการที่เราจะเล่นเนี่ยถ้าเราเล่นปกติเราจะเสียครั้งละหนึ่งร้อยแมวนะอันนี้เดี๋ยวราคาเซิร์ฟ global ต้องเช็คกันอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเรามีตั๋วเราก็จะใช้ตั๋วในการเล่นได้เลยนะครับซึ่งการเล่นมันก็จะเป็นแบบว่าเออให้เราแบบไข่มันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่ว่าให้เรา balance ให้ไข่มันอยู่ในสีในแถบสีเขียวตรงนี้นั่นเองนะครับผมแค่นี้เลยนะถ้าเกิดว่าเราสามารถผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ของรางวัลครับแต่ว่ามันก็จะมีเป็นเลเวลที่แบบว่าโหดขึ้นโหดขึ้นโหดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูเห็นไหมฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท้าทายก็จะมีรับรางวัลเป็นสองเท่านะครับผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของต่างๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Purple Rose Pack นะครับ Gold Mask Pack นะครับ Feather of Nostalgia Pack นะครับ Night Feather Pack Black Swan Pack นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกของต่างๆที่น่าจะแลกได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมี Event Store ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีของให้เราแลกนั่นเองนะคือเราเล่น Event เนี่ยมันจะมีของเนี่ยที่แบบให้เราไปแลกได้นะครับก็จะมีแบบเป็นตั๋วที่เอาไปเล่นไอกิจกรรมตั้งไข่นะครับหรือว่าจะเป็น rare card คูปองนะครับแล้วก็มี Heaven and Earth Series Feather นะอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นขนนกแดงดำนั่นแหละนะครับแล้วก็มี gacha ticket นะครับ Super Pet คูปองนะครับ Mystery Cogwheel กาชานะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเฟืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันละกันนะจริงๆมันน่าจะไม่เหมือนหรอกแต่ว่า เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าลักษณะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีแบบพวกแฟชั่นต่างๆให้แลกนะครับแล้วก็มีของที่เอาไว้พัฒนาตัวละครให้แลกนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับมาต่อกันเลยนะครับผมข้อที่สามนะครับเปิดใหม่ Build Imprint ตัวเลือกมากมายขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น rune ใหม่นั่นเองนะครับในที่สุดก็มาสักทีนะหลังจากที่เลื่อนไปสองรอบแล้วนะอันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูว่า rune ใหม่มีอะไรบ้างในช่องผมเนี่ยก็มีทำสรุปให้ครบทุก rune เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถดูได้อ่ะตรงนี้ก็มีให้อ่านด้วยนะครับนี่ของ Lord Knight ของ Master Smith ของ High Priest เนี่ยเออมีให้อ่านหมดเลยเออจริงๆไม่ต้องไปดูในช่องผมก็ได้นะครับก็สามารถที่จะอ่านดูได้เลยนะครับผมว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมี rune อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนั่นเองนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีของ Passive ด้วยนะของ Passive ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับข้อสี่ใหญ่นะครับก็จะเป็นการลดความกดดันเกี่ยวกับซากโบราณจูปิรอสนั่นเองนะครับในทุกวันนี้เนี่ยเราลงจูปิรอสกันก็อาจจะค่อนข้างลำบากนะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้แบบว่าตัวละครโหดมากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะลดความยากของ dungeon จูปิรอสนะครับอ่าลดความยากของ monster อ่าทำให้การท้าทาย monster ของคุณเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมครับอ่าแล้วก็ข้อสองเนี่ยปรับรางวัลฮะผ่านด่านซากโบราณจูปิรอสยากระดับสองเรียบร้อยแล้วจะได้รับ Build Imprint Selection Gift อย่างแน่นอน อันนี้โคตรดีนะใครที่ลงไปแล้ววันจันทร์เนี่ยอาจจะเสียดายนะวันจันทร์กับอังคารอ่ะเอออย่าเพิ่งลงนะถ้าดูคลิปนี้แล้วกำลังคิดจะลงคืนนี้อย่าเพิ่งลงนะครับอ่าแล้วก็ผู้เล่นที่ติดอันดับซากโบราณทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ Build Imprint ห้ากล่องเลยคือเอาง่ายๆเหมือนเขาพยายามเร่งให้อ่า rune อาชีพอ่ะมันมันทำได้เร็วขึ้นเนาะเพราะทุกวันนี้เนี่ยคือต้องลุ้นเอาแล้วก็ต้องแบบว่าติด top หนึ่งร้อยห้าสิบได้กล่องได้ week ละกล่อง week ละกล่องเนี่ยซึ่งมันช้าเนาะอ่าเขาก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมาให้ให้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเติบโตตรงนี้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ข้อห้าครับผมก็จะมีการเพิ่ม อาร์ โอ Shop ใหม่นะครับผมเป็น Wishing Costume ครั้งที่สิบนั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดแมงมุมนั่นเองนะฮะอ่าชุดแมงมุมเนี่ยเป็นยังไงนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูแล้วกันนะครับผมสำหรับชุดแมงมุมนะครับผมนี่เข้ามาเลยเริ่มกันที่ตัวชุดก่อนเลยแล้วกันนะตัวชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะ อ่าสักครู่หนึ่งชุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวตัวนี้นะอ่าชุดเนี่ยจะเป็นตัวนี้ Spider Web Life นะตัวนี้เนี่ยอ่าไม่รู้นะว่าจะ buff nerf หรือเปล่าเข้ามาใน global เนี่ยก็จะมีการบวก Attack M Attack สามจุดห้า Move Speed สองเปอร์เซ็นต์นะครับ Reduce Damage Taken from Insect ก็คือโดนแมลงเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage ใส่แมลงแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เจาะเกราะอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ยังต้านพิษอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยัง all stat อีก สอง นะครับเท่านั้นไม่พอเนี่ยเมื่อโดน damage มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะหลบ damage นั้นหรือว่า damage นั้นเนี่ยไร้ผลไปเลยนะครับ cooldown สิบ วิก็คิดว่าน่าจะ nerf นะ <laughs> เออไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ส่วนหลังครับอันต่อมาส่วนหลังสุดเท่เลยนะครับผมนี่ขาแมงมุมเท่มากแต่ว่าความสามารถเฉยๆนะครับก็จะโดน damage จากเผ่า plant เนี่ยเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไปลงจูปิลอสได้นะครับแล้วก็ตีเผ่า plant แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ P damage กับ M damage เพิ่มอีกอย่างละ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนปากครับผมส่วนปากถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจะเป็นตัวไพ่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโอ้โหปากตัวนี้คือค่อนข้างตอบโจทย์สาย skill มากๆนะครับเพราะว่าเพิ่ม P damage M damage อย่างละ สามจุดห้า แล้วก็ลด cooldown สามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตีขนาดกลาง สี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วโดนขนาดกลางเบาลง สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่พอนะครับจะบวก skill damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ห้าสิบ strength หรือ ห้าสิบ INT นั่นเองนะครับคือเรียกได้ว่าถ้าสมมุติอ่า INT ผมสัก สองร้อยเนี่ยผมก็ได้บวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคือโคตรแรงนะปากนี้แต่ว่า อาจจะ nerf นะครับ <laughs> ของเซิร์ฟ global นะอ่ะอีกหนึ่งส่วนที่มีในชุดรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดอาจจะเป็นส่วนหน้านะครับเป็นส่วนหน้าตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะบวก Strength Dex Int อย่างละ ห้า นะครับเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดน damage จาก monster ขนาดเล็กเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage ต่อ monster ขนาดเล็กแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นชุดแมงมุมชุดใหม่นะครับผมที่กำลังจะเข้ามาในกาชาตู้หน้ารอบต่อไปนะถ้าเป็นพอนเทล่าหนึ่งก็จะมาสักวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับผมอ่ะโอเคฮะก็จบไปในเรื่องของ Wishing นะครับผมก็จะมีกันต่อนะอันนี้จะเป็นข้อ สอง ย่อยในหมวดของ อาร์ โอ Shop นะครับผมก็จะมี Daily Eggy Pack Balancing นะฮะก็คือจะเป็นขายตั๋วขายตั๋วไอ้นี่แหละกิจกรรมไข่นะครับผมก็จะมีขายส่วนนี้ก็ยังไม่ได้บอกราคานะครับผมแล้วก็ Weekend Assist Gift Pack นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว แพ็คเด้งตอนวันเสาร์อาทิตย์นะเออน่าจะเป็นแพ็คเด้งวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมต่อมาวันที่หก มาอีกแล้วครับ Design for Combat นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเวลาฟาร์มนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันที่ ห้า วันที่ หก สิงหาแล้วก็ สิบสอง สิบสาม สิงหานะครับผมก็เพิ่มกันทุกเสาร์อาทิตย์ไปเลยนะครับสำหรับการฟาร์มนะครับแล้วก็ข้อ สอง ย่อยนะครับก็จะมี Deviruchi Offer นะครับผมได้ตั๋ว Deviruchi ห้า ใบทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาเป็นต้นไปนะครับข้อที่ สาม ย่อยนะครับก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับ Operation Union วันที่ เจ็ด สิงหานี้ก็จะสามารถเก็บแต้มช่วยเหลือได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มาอีกแล้วนะฮะสำหรับ Wayne Strategic Battle นะกิจกรรม สี่ สี่พัน นะครับผมมากันให้เราเล่นกันอีกแล้วตั้งแต่ เจ็ด สิงหาคมเก็บแต้ม สี่พัน เอาไปแลกของนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีการปรับปรุงด้านอื่นๆด้วยนะครับเพิ่มฟังก์ชัน Retrieval สามารถใช้ได้ในกิจกรรม Time Space Guild X Guild League ทุกวันจันทร์โดยใช้จ่าย diamond เพื่อรับรางวัลรายอาทิตย์นั่นเองนะ อันนี้ก็คือการกู้คืนนั่นเองนะ สามารถกู้คืน Time Space Guild X Guild League ได้นะ เหมือนคลิปที่ผมเพิ่งทำไปเลยนะ ก็เรียกได้ว่าใครที่ไม่สะดวกลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถมากู้คืนได้ไม่ต้องห่วงว่าเราจะพลาดของไปนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีปลดล็อกหลังเลเวล เจ็ดสิบ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีปรับปรุงฟังก์ชัน Voice เพิ่มเรียม Real Time Voice ในช่องแชททีมคือเอาง่ายๆว่าเราสามารถคุยกันได้ real time เลยไม่ต้อง on Discord นะครับผมอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปรับปรุงอ่าฟังก์ชันตั้งทีมสามารถตั้งทีมสำหรับ monster ที่กำหนดได้เพิ่มคำอธิบายให้กับข้อความตั้งทีมได้ว่าแบบเฮ้ยเราจะฟาร์มตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การกลับมาอีกครั้งของกิจกรรมตอบคำถามกิลนะครับเพิ่ม Collection Book ใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบอ่าถ้า ถ้าจำถ้าไม่ชัวร์นะว่าใช่หรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็นการเพิ่มตัว สมุดนะครับผมที่เป็นอัลบั้มการ์ดนะครับผมตัวนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่เราจะต้องเอาการ์ดเนี่ยมาฝาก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 กันนะครับเพื่อเพิ่ม class status ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคฮะแล้วก็แสดงจำนวนวันเปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่เนี่ยเปิดมาแล้วกี่วันนั่นเองนะครับผมปรับปรุงการแสดงผลหน้า Monster Glossary การ์ดอัลบั้มนะครับ Customize Gallery แล้วก็ Book of Equipment ให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็น่าจะปรับให้มันเป็นสีสันสดใสแบบนี้แหละคือของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบสีหม่นๆใช่ไหมอันนี้ก็จะปรับให้มันเป็นสีฟ้าแบบดูง่ายขึ้นดูแบบสว่างตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออก็น่าจะมีการปรับตรงนี้นะให้เราดูแบบว่าดูได้แบบสบายตาขึ้นนั่นแหละแค่นั้นแหละคิดว่าน่าจะใช่ปรับเหมือนไต้หวันนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มรายละเอียดในการ cooldown ของการเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองอ่ะอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนรายละเอียดเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเหมือนเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยคือปกติเราเปลี่ยนอาชีพครั้งหนึ่งเราจะ cooldown เจ็ดวันใช่ไหมแต่ว่าไต้หวันเนี่ยเพิ่งปรับไปล่าสุดเนี่ยก็คือจากเจ็ดวันเนี่ยเหลือแค่สองวันเท่านั้นนะครับสองวันก็จะเปลี่ยนกับอาชีพเดิมได้แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ยกระดับนะครับขีดจำกัดสูงสุดของการย่อย cogwheel ในครั้งเดียวก็คือสามารถที่จะย่อยเฟืองได้ในจำนวนที่มากขึ้นนั่นเองนะกรณีที่ใครที่แบบเฟืองเยอะแบบเก็บไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะที่เหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขบั๊กต่างๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถลองมาอ่านได้นะครับผมว่าบั๊กอะไรบ้างนะครับที่ถูกแก้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมประกาศเนื้อหาเวอร์ชันใหม่ล่วงหน้าครับผมการแข่งขันใหม่โอดินคัพนั่นเองนะครับกำลังจะมาแล้วสำหรับการแข่งสุดยิ่งใหญ่ของ Ragnarok Origin นั่นเองนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงระดับ S ตัวใหม่อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระต่ายแหละคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าไต้หวันมันก็มีแค่กระต่ายกับวาคิลี่ที่เรายังไม่เข้ามานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวกระต่ายแหละที่ น่าจะต้องมาละก็เตรียมตังกันไว้ให้ดีเลยนะครับแล้วก็อาชีพใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีบอกแต่ว่าเดาไว้ก็คงจะเป็น Bard Dancer แหละตามไทม์ไลน์ของเขา นะครับผมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขวิธีการเล่นให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนี่ก็จะเป็น patch ใหม่นะครับสำหรับครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับผมก็ใครมีคำถามอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าใน stream หน้าครับลาไปก่อนเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ